นิยายเสียงเรื่อง เงาจางในบ้านเช่า เสียงฝีเท้าเหยียบลงบนใบไม้แห้งกรอบ ดังก้องในความเงียบสงัดของเช้าตรู่เมทัศน์และฟ้าเดินเข้ามายังบ้านไม้เก่าหลังหนึ่งที่ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในหมู่บ้านชนบท ราคาค่าเช่าถูกเสียจนผิดสังเกต ทว่าฟ้ากลับหลงเสน่ห์บ้านหลังนี้ตั้งแต่แรกเห็น ขณะที่เมทัศน์มองด้วยสายตาเย็นชา บ้านก็แค่กองไม้เก่า เขาพึมพำในขณะที่สายลมพัดแผ่ว เสียงใบไม้เสียดสีกันคล้ายเสียงกระซิบแว่วผ่าน คืนแรกในบ้านเงียบเกินไปจนรู้สึกหนาว ฟ้าเริ่มได้ยินเสียงกระซิบจากทางห้องครัว คล้ายเสียงเด็กกระซิบชื่อเธอเบาๆ เมทัศน์หาว่าเธอหูฝาด ทว่าในคืนต่อมาเขาก็สังเกตเห็นประตูห้องใต้ดินที่ถูกตอกไม้กั้นไว้ด้วยตะปูสนิมขึ้นเครอะด้วยความอยากรู้อยากเห็น เขาใช้ชะแลงงัดประตูนั้นออก กลิ่นอับชื้นและฝุ่นหนาเตอะตลบไปทั่ว ภายในมีเพียงกล่องของเล่นเด็กเก่าๆ และภาพวาดเลือนรางของเด็กหญิงคนหนึ่ง ดวงตาในภาพจ้องตรงมาอย่างผิดธรรมชาติ ไม่กี่วันหลังจากนั้น เมทัศน์ตื่นมากลางดึก เห็นเด็กหญิงคนหนึ่งนั่งเล่นตุ๊กตาเงียบๆ กลางห้องนั่งเล่น เธอแนะนำตัวว่าหนูชื่อดาว ฟ้ากลับไม่ตกใจ กลับบอกว่าเธอฝันถึงเด็กคนนี้มาหลายคืนแล้ว เด็กหญิงคนนั้นบอกว่าตนเคยอยู่ที่นี่และแม่ของเธอไม่เคยจากไป เมทัศน์เริ่มหวาดระแวง เมื่อหนูดาวพาเขาเดินไปใต้ต้นไม้หลังบ้าน และชี้ลงไปยังพื้นดินที่ปกคลุมด้วยรากไม้บิดเบี้ยว ตรงนี้แม่อยู่ตรงนี้ ด้วยแรงผลักจากความสับสนระคนกลัว เมทัศน์ตัดสินใจขุด ท่ามกลางอากาศเย็นเฉียบยามค่ำเขาพบเศษผ้าตุ๊กตา โครงกระดูกเด็ก และภาพวาดลายมือสั่นของใครบางคนว่าช่วยหนูด้วย เสียงของเด็กหญิงที่เคยอ่อนหวานเปลี่ยนไป กลายเป็นเสียงทุ้มเย็นเฉียบ นายก็ต้องอยู่ที่นี่เหมือนแม่ฉัน ทุกอย่างพลันมืดสนิท วันรุ่งขึ้น ตำรวจมาพบร่างเมทัศน์นอนตายตาเปิดโพลง ฟ้าหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น1 ปีผ่านไป บ้านหลังนั้นกลับถูกประกาศให้เช่าอีกครั้ง คู่รักใหม่พร้อมลูกสาวตัวเล็กชื่อ ดาว เดินยิ้มแย้มเข้าบ้าน โดยไม่รู้เลยว่าในห้องใต้ดินยังมีภาพวาดของเด็กหญิงคนหนึ่งจ้องตาไม่กระพริบอยู่ในนั้น ช่วยกดติดตามช่องเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ กันด้วยนะครับ